เรียบร้อยครับ โอ้ย กล้องบ่ได้กดครับ ลืมกดกล้องครับผม <laughs> ถุงทองจัดให้แล้วครับ เสียดายช็อตเหยียบครับ ไม่ได้กดกล้องครับ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้โห ครับผม ลืมกดกล้องสิ ไม่ได้ช็อตเหยียบเลยครับ ถุงทองจัดให้แล้วครับผม จัดให้แล้วครับนี่ กล้องเพิ่นบ่ได้กดครับ โอ้ย ได้ช็อตเหยียบครับผม ติดตามเบิ่งไหมครับ